สวัสดีครับ ผม CEO นิรันดร์ วันนี้เราจะมาคุยในเรื่องของผลิตภัณฑ์ สารเพิ่มประสิทธิภาพพืชเรดลาวา ตราสิงโตนำโชค หรือที่เราเรียกว่าแร่ภูเขาไฟเรดลาวา ประกอบด้วยแร่ทั้งหมด 8 ชนิดด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแร่ฟอสเฟต แร่เพอร์ไลท์ แร่แคลเซียมคาร์บอเนต แร่โดโลไมต์ แร่เกาลีน และยังมีแร่เบนโทไนท์ แร่ดินมาน และแร่ภูเขาไฟศรีสะเกษซึ่งเป็นแร่ที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้เทียบเท่ากับแร่ฝั่งยุโรปกันเลยทีเดียว วันนี้พี่น้องเกษตรกรปัญหาที่ท่านเจออยู่ ไม่ว่าจะเป็นข้าวไม่กินปุ๋ย ข้าวยืนต้นตาย ข้าวไม่เจริญเติบโต ถึงแม้ว่าท่านใส่ปุ๋ยเคมี หรือใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักมาแล้วเยอะแยะมากมาย ปัญหาดินเสื่อมโทรม ปัญหาดินขาดธาตุอาหาร ปัญหาเรื่องของดินที่ไม่สามารถปลูกพืชทำการเกษตรหมุนเวียน ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เมื่อท่านใช้แร่ภูเขาไฟศรีสะเกษเรดลาวา ตราสิงโตนำโชค ซึ่งแร่ทั้ง 8 ชนิดนี้มีคุณสมบัติแก้ปัญหาเรื่องของดินเปรี้ยว ดินเป็นกรดสามารถไปปรับค่า CEC จะไปทำการทำให้จุลินทรีย์นั้น จากค่าประจุลบของดินให้กลายเป็นประจุบวก พืชสามารถดูดเอาไปใช้ได้ทางราก และส่งผลทำให้ต้นแข็งแรง ใบแข็งแรง เขียวทน เขียวนาน เพิ่มภูมิต้านทานให้กับพืช วิธีการใช้แร่ภูเขาไฟ 1 กระสอบของเราถ้าท่านใดนำไปรองพื้น 1 ไร่ใช้ 2 กระสอบหรือ 50 กิโล นะครับแต่ถ้าท่านหว่านหลังจากที่ปลูกข้าวแล้วนะครับปลูกพืชแล้วระยะที่เรียกว่าเราหวังผลแล้ว สูตรที่จำง่ายก็คือนำปุ๋ยเคมี 1 กระสอบ ผสมกับเลดลาวาของเรา 5 กระสอบคลุกเคล้าให้เข้ากัน และสามารถหว่านได้ในพื้นที่ 5 ไร่ครับ ปัญหาข้าวยืนต้นตาย ข้าวไม่ขึ้นนะครับข้าวไม่แตกกอหรือพืชต่างๆ ไม่เจริญเติบโต หรือไม่ได้รับธาตุอาหารเลดลาวา เติมเต็มให้กับพืชได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน เพราะฉะนั้นต้นทุนลดผลผลิตเพิ่ม เกษตรกรยิ้มอย่างแน่นอนครับ